สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับนะฮะช่วงนี้บ่ายโมงนะครับเกือบบ่ายแล้วนะครับประมาณเที่ยง15นาที พอดีมีเพื่อนๆถามมานะครับว่า ใบ 3D 2D BOQ เป็นยังไงนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ หลังจากที่ผมไลฟ์สดไปตอนเช้าบอกว่าการก่อสร้างบ้านนะครับ เราต้องมี 3D 3D แล้วก็ BOQ แล้วก็ 2D 3D ก็คือเป็นรูปภาพจำลองที่เสมือนจริงนะครับ นะฮะ อย่างเช่น ตัวอย่างนะครับ 3D นะฮะเนี่ยครับ นี่ครับ 3D ก็คือที่เราออกแบบ เบื้องต้นนะครับออกแบบตามที่เราต้องการเสร็จก่อนทีนี้ก็เอาไปให้ช่างนะครับเขาเขียน 3D 3D ก็จะเป็นบ้านที่มีทุกมุมนะครับ มุมซ้ายมุมขวามุมด้านหลังมุมด้านหน้าแล้วก็ภายในตัวบ้านนะครับตามแปลนที่เรา เขียนนะครับ นี่นะฮะมันก็จะออกมาเป็นรูปบ้านนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวปกติถ้าเข้าไปดูในเพจผมนะฮะทุกท่านก็จะเจออยู่แล้วละ ว่า 3D ก็คือเป็นรูปบ้านนะครับรูปด้านหน้าบ้านด้านข้างบ้านด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็ด้านหลังแล้วก็ภายในตัวบ้านว่าบ้านนะหน้าตาจะออกเป็นอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะครับ อันนั้นก็คือเขาเรียก 3D นะครับ 3D ก็คือ จะมีคนรับเขียนอยู่แล้วนะครับทั่วไปนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ราคา 3,000 ต้นๆนะครับไปถึง 10,000 up นะครับแล้วแต่ฝีมือ แล้วแต่ว่าเราได้อะไรบ้างนะครับสำหรับ 3D นะครับปกตินะครับ 3,000 4,000 5,000 ไปถึง 10,000 15,000 16,000 นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะคุยกับ คนเขียนได้แบบไหนนะครับรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าการเขียน 3D บางคนเขียนก็จะมีเฉพาะตัวบ้าน นะครับ เฉพาะด้านหน้าด้านหลังอย่างเงี้ยครับด้านข้างแต่ว่าด้านในไม่มีอย่างเงี้ยราคาก็จะถูกหน่อย แต่ถ้าเราต้องการให้เขาเขียนแบบ ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างแล้วก็แบบภายในด้วยมุงหลังคาอะไรด้วยก็จะ start up 5,000 6,000 ขึ้นไป นะครับอันนี้ก็เป็น 3D นะครับคร่าวๆเนาะนะครับ ต่อไปนะครับ BOQ นะครับ BOQ เวลาเราจ้างช่างเขียนนะครับ 3D 2D 3D นะครับส่วนใหญ่ถ้านะครับ ให้เขียนทั้ง3อย่างเลยเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ราคาประมาณสตาร์ทอยู่ที่ เอาคร่าวๆนะครับคร่าวๆก็ตั้งแต่หมื่น up ขึ้นไปนะครับ ก็ไปถึง 40,000 50,000 แล้วแต่เจ้านะครับ นะอันนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่เจ้านะครับ แล้วแต่คุณภาพงานด้วยนะครับแต่ว่าราคาก็อยู่ประมาณ rate นี้แหละนะครับ ตั้งแต่หมื่นถึง 40,000 นะครับ นะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นใบ BOQ ครับใบ BOQ ก็จะเป็นออกมาอย่างนี้ครับ ออกมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับใบ BOQ เขาจะมีรายละเอียดของวัสดุอุปกรณ์นะครับ นี่ฮะเขาจะมีเป็นวัสดุอุปกรณ์มาให้ นะครับว่า งานโครงสร้างนะครับของเราต้องใช้ดินขุดดินถมฐานรากจำนวนเท่าไหร่นะครับกี่ลูกบาศก์เมตรนะฮะ ดินถมอัดแน่นทรายกรวดปูนซีเมนต์พวกนี้เขาจะมีรายละเอียดให้เราทั้งหมดเลยว่าบ้านที่เราจะสร้างเนี่ย นะครับ เนี่ยครับว่าบ้านที่เราจะสร้างตามแบบนะครับอันนี้เขาเรียก 2D นะครับ อันนี้เขาเรียกแบบ 2D นะฮะเราจะได้เป็นเล่มมาแบบนี้นะครับ นี่เราจะได้เป็นเล่มมาแบบนี้นะฮะ นะครับ เล่มนี้นะครับเราจะเอาไปใช้ในการอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับเราจะเอาไปยื่นอนุญาตก่อสร้างก็คือเราต้องใช้เล่มนี้ด้วยนะครับ นี่ครับเล่มนี้เราต้องใช้ยื่นอนุญาตก่อสร้าง เล่มนี้เราต้องเอาให้ช่างดูเวลาก่อสร้างนะครับแล้วก็เล่มนี้เราเอาไปดูเองว่าช่างทำตามเงื่อนไขของเราไหมนะครับ นะครับสมมติว่าตัวนี้นะครับเป็นบ้านอย่างเงี้ยครับอย่างของผมเนี่ยนะครับ เขาก็จะเขียนบอกว่า แบบบ้านพักคสล1ชั้นอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะ ก็จะมีใครเป็นเจ้าของโครงการนะครับนี่ก็คือเขาเรียกแบบ 2D นะครับ แบบ 2D หรือว่าแบบขออนุญาตก่อสร้างหรือว่าแบบก่อสร้างนั่นเองคือตัวนี้นะครับ สำหรับท่านที่จะสร้างบ้านนะครับทุกท่านต้องอันดับแรกนะฮะท่านต้องมี ร่างขึ้นมาเองก่อนเมื่อท่านร่างขึ้นมาเองปุ๊บเสร็จเรียบร้อยต่อมาท่านก็เอาไปให้ช่างเขียนตามแบบที่ท่านต้องการนะครับ แบบที่ท่านต้องการนะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยนะครับ เราร่างออกมาว่าภายในเราจะเป็นอย่างนี้นะเนี่ยครับ เห็นไหมฮะภายในตัวบ้านเราจะเป็นอย่างนี้ความกว้างความยาวของตัวบ้านเรา นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับ เมื่อเราเขียนด้วยมือนะครับตอนแรกเราก็เขียนปากกาธรรมดาขีดขีดธรรมดาเนี่ยนะครับ แล้วก็บอกความกว้างความยาวไปเดี๋ยวช่างเขาจะทำให้มันสวยเองนะครับ ไม่ต้องซีเรียสว่าท่านต้องทำให้สวยแค่บอกถึงจุดประสงค์ว่าท่านต้องการอยากได้บ้านกว้างเท่านี้กี่ห้องนอนนะครับ ท่านก็ระบุลงไปนี่นะครับ พอเรียบร้อยเสร็จสับนะครับนี่ฮะช่างเขาก็จะเขียนแบบออกมาให้เราเป็นแบบนี้นะครับ เขียนแบบทุกสัดส่วนเลยนะฮะ ค่อยๆเขียนออกมานะครับเราก็จะมีรายละเอียดแบบก่อสร้าง นะครับทีนี้เราก็นี่แหละครับแบบนี้แหละที่เราจะเอาไปช่างดูนะครับ เอาไปช่างตีราคานะครับนี่เอาไปช่างตีราคานะครับ นี่คือแบบเล่มนี้นะครับ ก็คือวิศวะเขาจะเขียนออกมาให้เราอยู่แล้วนะครับนี่เขาจะเขียนทุกอย่างออกมาให้เราอยู่แล้วนะครับ ส่วนเราต้องการ หน้าต่างสีอะไรพวกนั้นนะ ก็ค่อยคุยกับช่างอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมมันจะมีรายละเอียดทุกอย่างเลยนะครับที่เป็นแบบก่อสร้างนะครับ นะถึงท่านจะไม่มีความรู้เรื่องก่อสร้างแต่ถ้าท่านมีเล่มนี้นะครับท่านก็สามารถที่จะดูกับช่างไปได้ด้วยว่าเนี่ยนะ หน้าต่างเป็นแบบนี้นะเนี่ยครับ สูงยาวเท่าไหร่ตั้งเสาเอ็นคอสลอรอบวงกบอย่างเงี้ยนะครับเขาจะ ช่างเขาจะระบุอย่างละเอียด คือถ้าเราไม่มีเล่มนี้เวลาเราไปดูงานกับช่างนะครับ ท่านจะไม่รู้เลยว่าช่าง ทำให้เราเป็นแบบไหน อย่างน้อยถ้าท่านมีแบบก่อสร้างแบบนี้ นะครับ ถ้าท่านมีแบบก่อสร้างแบบนี้ ท่านก็ สามารถที่จะใช้เล่มนี้อ้างอิงแล้วก็คุยกับช่างได้นั่นเองนะครับ นี่นะฮะ ช่างใช้ผูกเหล็กอะไรเนี่ยครับ คือรายละเอียดเหล็กนะครับ ที่รองรับ น้ำหนักตัวบ้านของเรานะครับ เนี่ย เขาจะมีรายละเอียดบอกชัดเจนนะครับว่าเนี่ยครับ รายละเอียดเหล็กนะฮะนี่ครับ เห็นไหมเหล็ก นะครับ อย่างเช่นของผมนะฮะของผมก็เป็นเหล็ก สมมติว่าเป็นเหล็กคานนะครับ ก็ DB เนี่ยเอาให้ดูง่ายๆนะครับ เนี่ยฮะ ให้ดูง่ายๆครับจะมีรายละเอียดบอกนะครับ ว่าเราใช้เหล็กเบอร์อะไร DB เท่าไหร่ แล้วก็ผูกเหล็กยังไงเนี่ยครับ ผูกเหล็กคาน1เส้น 2 3 4 5 6 7 8 9 อย่างเงี้ยครับนี่ก็คือคานนะครับ ท่านจะได้รู้ว่าบ้านที่เป็นมาตรฐานนะครับ คานเขาจะ คุณต้องทำคานแบบนี้นะ เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเราไม่มีแบบใช่ไหม ช่างก็จะผูกแค่เวลาเทคานอะเหล็ก4เส้น แล้วก็ใส่ปลอกใส่ปลอกใส่ปลอกใช่ไหมครับ นะฮะแต่ถ้าเราดูตามแบบนี้นะครับเนี่ย วัสดุจริงๆนะครับ เห็นไหมเราควรผูกเหล็กกี่เส้นนี่คืออันที่เป็นมาตรฐานนะครับ มาตรฐานกับไม่มาตรฐานนะครับเราต้องแยกตรงนี้ก่อน บ้านราคาถูกกับบ้านราคาแพงนะครับ ก็คือบ้านมาตรฐานกับบ้านไม่ได้มาตรฐาน นะครับ โทรศัพท์ก็สมมติว่า เราอยากได้ สมมตินะสมมติเรื่องโทรศัพท์ สมมติว่าเราอยากได้ iPhone อย่างเงี้ยครับ นะครับ iPhone นะครับ iPhone ของแท้ก็ราคาเท่าไหร่ครับ นะฮะท่านก็รู้ดีว่า หลักหมื่นอัพนะครับ แต่ iPhone เทียบเท่าท่านก็จะรู้ดีว่าหลักพันใช่ไหม iPhone Copy อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเปรียบเทียบก็เหมือนบ้านนะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันต้องแมทกันนะครับ นะฮะไม่ใช่ท่านได้บ้านราคาถูกแล้วท่านอุปกรณ์ภายในเหมือนบ้านที่ราคาแพง อันนั้นท่านเข้าใจผิดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันครับ นะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นไปตามวัสดุเป็นไปตามอุปกรณ์ ฉะนั้นเวลาดูบ้านนะครับ เมื่อท่านดูราคาแล้วให้ท่านเจาะลึกไปที่วัสดุอุปกรณ์ นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบบ้านนะฮะ เป็นแบบเมื่อเราได้แบบเสร็จแล้วนี่นะครับ แบบทุกอย่างเขาจะบอกรายละเอียดการเท footing นะครับ การเทว่าเราใช้เหล็กขนาดไหนด้วยนะครับเนี่ย นะครับ คือท่านดูแค่ตัวนี้นะครับ ก็ จบแล้วนะครับ เนี่ยหลังคาโรงรถเป็นยังไงเนี่ยครับ เนี่ยเราจะได้รู้นะครับ คือเราจะได้เห็นบ้านตั้งแต่ยังไม่สร้างนะครับ ว่าโครงสร้างบ้านตัวบ้านเป็นยังไงนะครับ นี่ นี่คือสิ่งสำคัญนะครับ สำหรับท่านที่จะสร้างบ้านเองนะครับ ท่านต้องมี สิ่งเหล่านี้นะครับไม่งั้นท่านก็บอกโอ้แล้วแต่ช่างช่างก็ฝีมือดีอยู่แล้ว ช่างฝีมือดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่กับเจ้าของเป็นคนคุมนะครับ ช่างฝีมือดีนะครับแต่ว่าเอาของคุณภาพไม่ดีมาให้เรา นะครับ อันนั้นก็ ฝีมือดีแต่ว่าเขาใช้คุณภาพไม่ดีให้เราสรุปก็คือ บ้านจะสวยหรือไม่สวยขึ้นอยู่กับคนคุมนะครับ นะช่างไม่เกี่ยวนะครับช่างเนี่ยฝีมือมาตรฐานเหมือนกันหมดคุณจะเป็นช่างอะไรก็ตามบอกว่าเป็นช่างของนั่นของนี่ของนี่มี ไม่สำคัญครับสำคัญคือคนที่คุณ คือตัวคุณเองที่คุณคุมนะครับคุมช่างนะครับถ้าคุณดูตัวนี้ได้ นะครับ เบื้องต้นนะครับรับรองว่าวัสดุทุกชิ้น บ้านคุณจะมีคุณภาพ นะครับท่านอย่าไปคิดเรื่องราคานะครับเพราะว่า บางทีเนี่ยช่างคุณภาพดีนะครับ เอาวัสดุห่วยๆมาให้คุณแต่มาคิดราคาของราคาแพงอย่างเงี้ยนะครับ มีเยอะนะครับ ยิ่งท่านได้ไม่ได้มีความรู้อะไรเลยอย่างเงี้ยอย่างน้อยท่านมีแบบนี้นะครับถ้าเนี่ยท่านมีแบบนี้นะครับ นะฮะท่านก็ดูประกอบกันได้เองอยู่แล้วเพราะว่าแบบมันบอกละเอียดอยู่แล้วนะครับถ้าท่านไม่เข้าใจท่านถามช่างว่าเหล็กตัวนี้มันเหล็กเบอร์อะไรเบอร์12ไหม DB 12ไหมอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเหล็กเนี่ยนะครับอย่างผมพูดเรื่องเหล็กนิดนึง เหล็กนะครับที่บอกว่าราคาถูกราคาแพงนะครับเหล็กมีหลายเกรดนะครับมอก.เหมือนกันนะครับแต่จะมีสีที่ต่างกันสีที่ต่างกันนะครับเหล็กจะมีสีเหลืองสีม่วงสีแดงสีน้ำเงิน พวกนี้นะครับสีบ่งบอกถึงขนาดของคุณภาพเหล็กนะครับ นะ ท่านลองเอาเหล็กเบอร์เดียวกัน ต่างสีนะครับให้เขาชั่งน้ำหนักดูนะครับถ้า แต่ ซึ่งแต่ละสีจะมีน้ำหนักไม่เท่ากันนะครับมอก.เหมือนกันเบอร์เดียวกันแต่คนละสี นะครับแค่นี้ก็เป็นส่วนต่างได้แล้วว่าเหล็กของท่าน นะครับราคาก็คนละราคาแล้วนะครับ นะฮะ นี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ฉะนั้นนะครับท่านพยายามอิงตามใบ BOQ นะครับนี่คือ BOQ ที่ สมมุติว่าท่านจ้างช่างเขียนนะครับช่างที่เขียนเนี่ยจะเป็นวิศวะนะครับในการเขียน นะครับส่วนใหญ่จะเป็นช่างหน่วยงานอบต.ก็ได้นะครับถ้าท่านอยู่อบต.นะครับก็ไปหาหัวหน้าโยธานะครับให้เขาเขียนให้ก็ได้ ถ้าเขาเขียนให้ไม่ได้เขาก็จะมีคนแนะนำนะครับในโซนที่อยู่บริเวณเดียวกัน เพราะว่าบริเวณนั้นเขาก็จะสำรวจราคาวัสดุบริเวณนั้นมาให้ท่านนะครับ นะฮะไม่ใช่ว่าท่านไปจ้างช่างอยู่นู่นกรุงเทพเขาก็ ไล่วัสดุจากกรุงเทพมานะครับ พยายามหาช่างที่อยู่บริเวณหน้างานของท่านนะครับ นะฮะเขียนให้นะครับ แล้วก็พยายามพูดคุยกับอบต.นะครับหน่วยงานเทศบาลนะครับ เรื่อยๆนะครับในการก่อสร้าง เนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมีรายละเอียดวัสดุอุปกรณ์มาให้นะครับก็แยกเลยเพราะว่าราคานะครับว่าค่าวัสดุก่อสร้างเท่านี้นะ ราคาค่าแรงเท่านี้นะครับเขาจะคิดให้เราเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกราคากลางนะครับ นี่คือเรียกราคากลาง นะครับ เมื่อเราได้ราคากลางเสร็จเรียบร้อยนะครับ วัสดุเราก็รู้แล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเรารู้แล้ว ที่เหลือนะครับ เจ้าของบ้านนะครับ ก็ต้องไปหาช่างที่ต่ำกว่าราคา นะครับ หาช่างที่ต่ำกว่าราคาประเมิน โดยที่วัสดุทุกอย่างเป็นไปตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับ นะฮะก็ไลน์นี้ก็มาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ก็เรื่องแบบบ้านนะครับ แล้วก็ 3D 2D BOQ คืออะไรนะครับ ก็มาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้เนาะก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ นะฮะ สำหรับท่านที่กำลังจะสร้างบ้านนะครับ ท่านใดนะครับ ต้องการสอบถามเพิ่มเติมเนาะก็สามารถโทรหาผมได้เลยนะครับ 0897151429 นะครับ สามารถแวะเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับนะฮะแวะเข้ามาถามแวะเข้ามาพูดคุยกันนะครับ ว่า ผมจะสร้างบ้านครับช่วยแนะนำหน่อยว่า ยังไงยังไงขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ ก็มาคุยกันได้นะครับ ยินดีนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ นะหรือจะมาดูหน้างานของผมเป็นกรณีศึกษาไปเลยก็ได้นะครับ เป็นกรณีศึกษาเป็นหน้างานจริงไปเลยก็ได้ว่าผมอยากสร้างบ้านพี่ ผมขอเข้าไปดูหน้างานด้วยได้ไหม นะครับ ยินดีครับนะฮะเข้ามาดูช่างผมทำงานนะครับ เข้ามาดูแต่ละชิ้นแต่ละตอน แล้วก็เก็บเป็นประสบการณ์เพื่อไปสร้างบ้านของท่านเองนะครับ ผมยินดีฮะนะครับ ยินดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ นะฮะบางคนไม่มีประสบการณ์แล้วก็ไม่กล้ามานะครับ มาเลยครับนะฮะมาที่โครงการเรานะครับ มาสอบถามได้ ยินดีครับ นะฮะโทรหาผมได้เลยครับ 0897151429 นะครับ โทรหาผมได้นะครับ 0897151429 นะครับ แล้วเจอกันครับผมนะฮะ สำหรับไลน์นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ